ได้เวลาเริ่มงานแล้ว อันนี้ช่างกำลังเก็บ เกสรคมนะครับ นี่อันนี้เป็นกลุ่มมีดอีเน็บอันนี้ทยอยส่งหมดเลยน่าจะมีเจ้าของเกือบหมดแล้วนะครับ มาดูช่างขัดคมกันบ้าง มีดอีเน็บตัวนี้เป็นเหล็กใบเลื่อยตัดหินตีขึ้นรูปนะครับเปิดคมชุบแข็งให้เรียบร้อยช่าง test กับ กระดาษให้ชมหน่อย คมเป็นไงบ้าง ให้ดูความเฉียบก่อนนะครับ โอเค ขอขอชมหน่อย นี่ครับตัวนี้เป็นมีดอีเน็บนะครับ สันจะอยู่ที่ประมาณห้ามิลนะครับใบมีดยาวอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดนิ้วครึ่งถึงสิบสองนิ้ว ตามลายสวยๆเลยแต่เราทาเคลือบให้หมดเลยนะครับ เปิดคมชุบแข็งให้พร้อมใช้งานพี่ไม่ต้องห่วงนะแตกหักอ่อนยู่บินจากการใช้งานปกติ เราดูแลให้หมดนะครับเดี๋ยวมาทดสอบคมกับขวดน้ำ เบาๆเลย คมจัดนะครับ ใครสนใจฝากไว้ด้วยนะครับมีดอีเน็บครับ